เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้น คือเวลาเดียวกับที่คนกลุ่มใหญ่พากันเดินขึ้นภูเขา เป้าหมายเดียวของพวกเขาคือ ไปให้ถึงยอด นี่คือหนึ่งในกิจกรรมบริหารกายและจิตในหลักสูตรการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาคุณธรรมของสถาบันฝึกอบรมผู้นำที่เปิดโอกาสให้ผู้คนหลากหลาย ตั้งแต่คนรุ่นหนุ่มสาวไปจนถึงผู้สูงวัย ได้ทดสอบความแข็งแกร่งของร่างกายและจิตใจ และรางวัลสำหรับความอดทนพยายามก็คือ ธรรมชาติที่งดงามและมุมมองกว้างไกลที่มองเห็นได้จากบนยอดเท่านั้น
ผมส่วนมากจะอาศัยอยู่กับคนบุหรี่3 ปีแล้วที่ผมไม่ได้เจอในเรื่องของการออกกำลังกายปีนเขาวันนี้ ร่างกายผมเกือบจะรับไม่ได้
กิจกรรมปีนเขาจึงช่วยหลายคนได้รู้จักตนเอง นำไปสู่เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทบทวน แบ่งปันประสบการณ์ เสริมพลังเชิงบวกให้กันและกัน ยอดเขาแคบๆ จึงกลายเป็นห้องเรียนที่เปิดกว้าง นี่คือหลักสำคัญที่สถาบันฝึกอบรมผู้นำใช้พัฒนาคุณธรรมในตัวคน
คำว่าผู้นำหมายถึงว่าทำยังไงเราเนี่ยจะนำไปในทิศทางที่ถูกต้องดีงามนะไม่ให้ชีวิตเดือดร้อนก็คือนำตัวเองก่อน พอนำตัวเองได้ก็นำครอบครัวนำชุมชนหรือหน่วยงาน และที่สุดก็จะนำประเทศชาติรอด
กิจกรรมต่างๆ จึงมุ่งให้ผู้เข้าอบรมเกิดความเปลี่ยนแปลงภายในตน ลดละเลิกสิ่งที่ไม่ดี และเสริมสร้างสิ่งที่ดี หรือคุณธรรมเข้าไปแทนที่ โดยเน้นที่คุณธรรมพื้นฐาน 6 ประการ
สะอาดนี้หมายถึงจิตสะอาดก็คือเป็นจิตที่มีศีลธรรม สะอาดตัวเองสิ่งแวดล้อม แล้วก็ขยัน มันก็จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้ ซื่อสัตย์ไม่คดโกง แล้วก็รู้จักเสียสละ คนจะรู้จักเสียสละได้ต้องมีความรัก มีการให้ช่วยเหลือกัน แล้วก็กตัญญู
คิดหลายๆด้าน ทั้งเรื่อง การครองตนเรื่องสุขภาพ และก็ในเรื่องของจิตสำนึกของคนเป็นคน
หลังผ่านกระบวนการเรียนรู้ทั้งภายนอกและภายในตน ในคืนที่3ของการฝึกอบรม พิเชษก็ตัดสินใจลดละเลิกสิ่งที่ไม่มีประโยชน์กับชีวิต เขาค้นพบว่าการเริ่มต้นทำสิ่งที่ดีทำได้ทันทีด้วยตัวเราเอง
ปฏิญาณตนขอเลิกบุหรี่ ภรรยาและลูกคงจะดีใจอย่างมากเลยถือว่าเป็นของขวัญนะครับผมจะเอาของขวัญสิ่งนี้ไปมอบให้กับครอบครัว